โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมChamp.Mนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Gta san FiveM นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ คราฟอุปกรณ์ถังน้ำมันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ผมว่า ผมจะมาคราฟ ถังน้ำมันประมาณ4ถังนะครับซึ่งมันใช้วัตถุดิบน้ำมันดิบประมาณ5ถังเปล่า1เทปกาว1กับเงินสดอีก 1,000 นะครับซึ่งผมจะรวมแล้วเงินสดอีกประมาณ 4,000 ใช่ป่ะผมจะสร้างประมาณ4ถังนะครับแล้วก็เทปกาวอีกประมาณ 2,000 นะครับแล้วก็ถังเปล่าอีก1ถังเปล่าเท่าไหร่ ดูก่อน ไปดูราคาถังเปล่าแป๊บ ไหนดูซิ ถังเปล่าก็ประมาณ 1,000 ก็จะประมาณ 4,000 นะครับ โอเครวมแล้วก็ หมดไปเป็นหมื่นนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราไปหา ขุดน้ำมันดิบดีกว่านะครับก็ตรงที่อยู่น้ำมันดิบก็จะอยู่ประมาณไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันผมต้องไป ต้องโลหาเอานะครับ เดี๋ยวโลหาแป๊บนึง ค้นหาจุดทำงานงานทั่วไปเอ้ยไม่ใช่สิงานหาวัตถุดิบ ขุดน้ำมัน ก็อยู่ประมาณไหนนะ เอา ไม่ส่งโลให้เหรอ เดี๋ยวมีบั๊ก หาวัตถุดิบ เอา มันไม่ส่งให้อ่ะ เอา เราจะรู้ยังไงอะรอบเนี้ย เดี๋ยวผมจะรีไป C2 แป๊บหนึ่งนะครับมันอาจจะบั๊กก็ได้ ไป โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ C2 แล้วนะครับผมจะมาหาแล้วกัน <laughs> ว่ามันจะบั๊กอีกหรือเปล่า โอเคงานหาวัตถุดิบ โอเคเมื่อกี้อาจจะบั๊กนะครับ มันก็อยู่ประมาณตรงนี้ โอ้โหทำไมอยู่ไกลจังเลยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเสกรถมาแล้วกัน นี่ไป รถแรง RX7 รถแรง รถแรงสำหรับผมนะ ผมชอบรุ่นนี้ แต่ว่ารถโดนี่น่าจะแรงกว่านะครับ ไป ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกใช่ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา อุ้ย ชนเสา แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค ต้องไปเรื่อยนะครับ น้ำมันนี่ผมว่าผมน่าจะเอาประมาณ20ผมว่าน่าจะเอาประมาณ20นะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคผมมาถึงแล้ว โอ้โหเดี๋ยว รถพังแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นวิใจเย็น เฮ้ยไอ้นี่มันขวางทางอ่ะ รถผมพังปะเนี่ย โอเคมันรอดได้นะ อ่ะ แล้วก็มาถึงแล้ว ไหนดูซิ ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อแล้วคนนั้นไปไหนล่ะคนไอ ผู้ดูแล นั้นน่ะ ไม่ต้องนั่นเหรอขุดอย่างเดียวไม่ต้องสมัครงานเลยเหรอ กดปุ่มทำงานอ๋อโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ระดับความดันหัวเจาะน้ำมัน โค้ด สังเกตสีโค้ด เอา เดี๋ยวผมทำผิด สังเกตสีโค้ด 3 8 1 1ใช่ไหม เอ้า ต้องสีเขียวเหรอผมทำไม่เป็นแป๊บนึงนะอ๋อต้องสีเขียวอย่างเดียวผมก็ใส่ซะหมดเลย โอ้ย ผมไม่เคยมาเจาะนะครับไม่เคยมาขุดเจาะคือ โอเค ต้องขุดเจาะเรื่อยๆผมลืมดูช่องลูกชายผมด้วยสิประเด็นนะลูกชายผมมันสอนอยู่ โอเคได้อันหนึ่งแล้ว 6 3โหอันนี้คือกว่าจะได้20กว่าอัน20อันนี่คือต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย โอเคเราจะขุดเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมีดาวอยู่2ดาวนะเพราะว่าผมยังไม่ไปรีนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัยเพราะว่าผมไปฆ่าคนมานั่นเอง <laughs> นิสัยไม่ดีเลยนี่ฆ่าคนเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมต้องกินน้ำซะหน่อยแล้ว ถ้าคลิปมันยาวเกินไปผมจะตัดไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวผมขอนิดนึงแล้วกัน60โอเค มันก็นานอยู่นะ ต้องรอ ต้องรอเรื่อยๆ ต้องรอเรื่อยๆ ผมก็นึกว่าผมต้องใส่ชุดทำงานด้วย อันนี้ไม่ต้องใส่ชุดทำงานเหรอ ดีเลย โอเค 82 เอ้า ไม่ถูกเฉยอะไรเนี่ย ผมทำอะไรผิด เอ้า บั๊กอีกแล้วเมื่อกี้ เอ้า ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 88 เอ้า เมื่อกี้ผมก็ใส่ถูกนะ มันผิดได้ไงอ่ะ บั๊กเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมได้น้ำมันสักประมาณ 20 นะครับ น้ำมันดิบสักประมาณ 20 เดี๋ยวผมไปเจอกันที่ตรงคราฟเนาะ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการหาน้ำมันดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณสัก 20 นะครับ ก็น่าจะ 4 ถังพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมขาดเทปกาวแล้วก็ถังน้ำมันเนาะ อันนี้คือผมต้องซื้อมาประมาณ 4 อันใช่ไหม แล้วก็ถังเปล่าประมาณ 4 ถัง <laughs> เทปกาว 4 อันกับถังเปล่า 4 ถัง โอเค หมดเกินไปเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็ทำการคราฟครับ ก็เรียบร้อย ได้มาถังหนึ่งละ ผมจะคราฟลวดเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้ถังน้ำมันแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่อยู่ตรงนี้สิ นี่ครับ เราก็ได้ประมาณถังน้ำมัน 4 ถังแล้วนะครับ โอเค ก็มาแค่นี้แหละเนาะ คือมาแบบยังไงอะ มาขุดน้ำมันเฉยๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ผมว่างมาก คือไม่มีอะไรทำก็เลยมาหาขุดเจาะน้ำมัน คราฟน้ำมันเล่นนะครับ นาย อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง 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 แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ไปต่อยสนามมวยกันไหม แป๊บ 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 แป๊บนึง มีคนมาท้าต่อย แป๊บนึง อัดคลิปอยู่ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับ เฮ้ย ท้าต่อยอะไรเนี่ย หืม ไม่มีเวลา โอเค ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ see you again ครับผม